สวัสดีครับวันนี้มาทำ Toyota Altis นะครับกุญแจหายหมด อันนี้เราได้ทำการ ตัดดอกลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดชิปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูในกรณีเราไม่ใส่เม็ดชิปเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ Security นะครับคือไฟ EMO ถ้าไฟ EMO ไม่ดับมันจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ สังเกตว่าไฟ EMO ไม่ดับนะครับ จะกระพริบตลอด จะไม่สามารถ สตาร์ทรถได้นะครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่เม็ดชิปกันดูนะครับ เม็ดชิปที่ทำการลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใส่เม็ดชิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใช้กุญแจเสียบ สังเกตไฟอีโมจะดับแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำเพิ่มหรือหายหมดนะครับ มีปัญหาเรื่องกุญแจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ